สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ ช่วงนี้เบิดชัยขออธิบายก่อนนะครับว่าบอนสีเบิดชัยมันมีไม่เยอะนะครับ ก็เลยจะลองมาทำคลิปแบ่งปันแบบเป็นชุด แต่มีชุดเดียวนะ <laughs> มีชุดเดียวนะ เอ้าคุณเบิร์ดไงทำงั้นนะก็คือมันไม่มีอ่ะทุกท่าน <laughs> จะขายทีละต้นก็ยังไงอยู่เนาะ ก็เอามาชุดเดียวขายเป็นชุดหกต้นพร้อมกันเลย ราคาเหมาเหมาไปเลย รวมส่งไปเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เอ่อผมมีภารกิจแบบเยอะมากเลยทุกท่านไหนจะงานดนตรีงานที่ร้านอีกนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้คืองานดนตรีนี่เข้ามาประดังประดามากนะครับถาโถมเข้ามาเยอะมาก ผมก็พยายามแบ่งเวลาทำบอนสีด้วยนะครับ ก็ประกอบกับช่วงนี้หน้าหนาวนะครับบอนสีของผมก็เลยโตไม่ทันขายเอาง่ายๆก็คือมันไม่โตด้วยนะครับชักใบสั้นไม่สวยอะไรก็พยายามปรับเปลี่ยนแก้ไขขนาดหนักแล้วล่ะ <laughs> แต่มันก็นะธรรมดาของบอนสีนะครับที่เวลาหน้าหนาวมันก็จะเป็นแบบนี้มันเป็นธรรมชาติของเขาทุกท่าน ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะนะครับวันนี้ก็เลยมาผมลองมาแบ่งปันชุดนี้ดูนะครับว่าเอ่อจะมีคนสนใจไหมเนาะหกต้นหกต้นชุดเทพสำหรับคนที่แบบหัดเลี้ยงอ่าหัดเลี้ยงบอนสีเอาไปก่อนหกต้นนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นรวมส่งให้เลยนะครับสำหรับชุดนี้เนาะมามีชุดเดียวทุกท่าน <laughs> ไม่รู้จะ work หรือเปล่าอะไรเนี่ยคุณเบิร์ดมาขายแบบชุดเดียวเอ้าถ้าป้าอยากได้อะถ้ามันหมดล่ะนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะป้าเนาะ <laughs> เอาชุดนี้ก่อนมาเริ่มเลยต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งนี่เดี๋ยวผมเริ่มต้นที่หนึ่งให้เลยอ่ามีชุดเดียวนะวันเนี้ยหกต้นนี่ต้นนี้คือออปติมัส <laughs> อันนี้คือออปติมัสนะครับรากทะลุกระถางแล้วดูนี่ครับเอาไปเลี้ยงอีกนิดขึ้นกระถางหกได้เลยนะครับออปติมัสนะครับนี่ต้นที่หนึ่งอ่าต้นที่หนึ่งเป็นออปติมัสมีสามใบแล้วสวยงามดูรายละเอียดกระดูกแดงออปติมัสกระดูกแดงตรงกลางเหลืองเหลืองแดงแดงแล้วก็มีสีเขียวตรงนี้นะครับนี่ออปติมัสต้นที่หนึ่งนะให้ดูรายละเอียดแต่ละต้นก่อนต่อไปทุกท่านนี่นี่ครับ Sunset Sky นี่พระอาทิตย์ตกดินนะครับดูต้นนี้สวยงามเลย Sunset โอ้โหสวยเลยนะครับชุดนี้แบบถ้าได้ไปนี่คุ้มมากนะครับดูต้นเริ่มโตแล้วนะครับสีก็ชัดเจนนะครับสำหรับ Sunset ต้นนี้ดูทุกท่านแดงเหลืองหม่นมน <laughs> แดงเหลืองมนมนนะครับเนาะ Sunset Sky ต่อไปนี่ เกสรภูมิรินทร์ทุกท่านนี่นี่นี่เกสรภูมิรินทร์ชุดนี้น่าเก็บสะสมมากชุดนี้ผมคัดมาให้แบบเน้นๆเลยนะครับเกสรภูมิรินทร์กระดูกแดงๆแล้วป้ายเหลืองเม็ดขาวเข้า ตรงนี้สีเขียวสวยนะครับเนาะป้ายสวยป้ายเขียวกระดูกแดงๆนะครับนี่เกสร ภูมิรินทร์นะครับต้นที่สามเนาะอ่าสามต้นแล้วนะครับสามต้นแล้ว วันนี้ให้เลยชุดหกต้น ต้นต่อไปนี่ อุทยานใหญ่ราชพฤกษ์นะครับอุทยานหลวง <laughs> อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับทุกท่านนี่ครับดู อือหือป้ายสวยๆนี่หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วทุกท่านดูอุทยานหลวงนะครับต้นที่สี่กระถางที่สี่นี่ ดูความเหลืองความเขียวของเขา นี่เหมาะแก่การทำเป็นแม่พันธุ์มากอุทยานใหญ่ต้นนี้หลอดหลอดใหม่มาแล้วนะครับหลอดใหม่มาแล้วมีหน่อให้ด้วยหนึ่งหน่อ <laughs> ล้อเล่นหญ้าถอนทิ้งก่อน อืมนี่หญ้านะครับถอนทิ้งโอเคต้นที่สี่เนาะ ต่อไปต้นที่ห้า ต้นที่ห้าแปลกนะครับทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นนี่ชายชนป้ายเหลืองและตรงนี้ทำไมเป็นสีขาว <laughs> เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งคือรัชตะพังแก้วนะครับปาชายชนเหลืองนะครับเนาะชายชนป้ายเหลืองมีสี่ใบสวยๆหลอดใหม่กี้งี้ออกมาตรงนี้แล้วนะครับนี่ นี่ครับชายชนป้ายเหลืองหรือเรียกอีกชื่อว่ารัชตะพังแก้วนะครับนี่แปลกเนาะปกติชายชนเข้าป้ายแดงแต่นี่ให้เลย ป้ายเหลืองนะครับ มาต้นสุดท้ายวันนี้นี่ นี่ครับต้นสุดท้ายนะครับไม่แยกนะทุกท่านไม่แยกวันนี้ขายเป็นชุดนะครับอันนี้คือหนึ่งเดียวในจักรยานนะครับผม <laughs> หนึ่งเดียวในจักรวาลสิจักรยานอะไรเราหนึ่งเดียวในจักรวาลกัดสีมาแล้วนะครับนี่สามใบสวยๆนะครับนี่ โตมานี่สวยมากอันนี้แบบจุดขาวเห็นแบบชัดเลยนะครับเนาะหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับมา ชุดนี้นะครับ ทั้งหกต้นนะครับหกต้นนี้ให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีไปเลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะเก็บเงินปลายทางบวกอีกยี่สิบบาททุกท่าน เก็บเงินปลายทางบวกอีกยี่สิบนะครับเพราะว่าเก็บเงินปลายทางเขาจะคิดเพิ่มอีกยี่สิบบาทอยู่แล้วนะครับเนาะให้ไปเลยหกต้นสวยๆนะครับ ไล่เรียงกันเลยนะครับเนาะไล่เรียงกันเลยมาก็มี ออปติมัสนะครับ ซันเซ็ตสกายเกสรภูมิลินอุทยานหลวงราชพฤกษ์ รัชตะพังแก้วแล้วก็หนึ่งเดียวในจักรวาลหกต้นชุดมือใหม่หัดเลี้ยงแฮปปี้มิวชุดสุดคุ้มนะครับหกต้นเอาไป หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับทุกท่านนี่คุ้มนะครับเนาะหกต้นนี้คุ้มเลย ตั้งเป็นแม่พันธุ์เอาไปขยายต่อเลี้ยงสวยๆหรือว่าจะเอาไปขายต่อแยกต้นขายก็ได้นะครับท่านไหนจะรับไปเอาไปเลยหกต้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแค่ต้นนี้ก็ขายก็สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ต้นนี้ก็เอาง่ายๆเลยหกร้อยห้าสิบละ ต้นนี้ก็ สองร้อยห้าสิบอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบนี่ อันนี้คือคิดเฉลี่ยให้นะครับแต่จริงๆแล้วคือขายยกชุดคิดดูคุ้มมากทุกท่านชุดนี้คุ้มมากเอาไปเลยนะครับเนาะหกต้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ รวมส่งคัดให้สวยๆเลยนะครับท่านไหนสนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้มีชุดเดียวผมก็ลองไปก่อน <laughs> ถ้ามีคนสนใจก็ จะได้ทำไว้ให้นะครับเนาะถ้าสนใจชุดแบบนี้ก็จะทำไว้ให้แต่ก็ถ้าจะเอามาขายเป็นต้นเป็นต้นมันก็มีไม่เยอะไงมีไม่เยอะนะครับก็เลยเออ ขายเป็นชุดไปเลยคุ้มด้วยเหมาไปเลยทุกท่านหกต้นถึงหน้าบ้านท่านเอาไปเลี้ยงเลี้ยงเสร็จโอ้โห ตอนนี้กำลังพุ่งเลยนะครับคัดให้สวยๆเลยนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปอาจจะมีน้อยเนาะธุระเยอะมาก ประกอบกับบอนสีไม่มีขายบอนสีโตไม่ทันด้วยนะจ๊ะโอเคขอบคุณมากๆทุกท่านลากันไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ